ทำไมพูดถึงพี่อ้อยแล้วผมจำเป็นต้องวกกลับมาหา ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ หมาแก่ ซึ่งแก่จริงๆแก่ด้วยอคติ แก่ด้วยมิจฉาทิฏฐิ คณะอาจารย์โรงเรียนขนงพระเหนือ พูดกับคุณนพรัตน์ พรวนสุขขอใช้สิทธิพาดพิงขอชี้แจงมายังสื่อคือคุณหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์เพราะรู้ว่าออกข่าวด้อยค่าโรงเรียนอย่างขาดความเข้าใจ ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปโกรธครับ คุณดนัยเป็นคนที่ขาดความเข้าใจในหลายๆเรื่องในชีวิต เป็นเรื่องปกติธรรมดาคุณดนัยวันไหนคุณดนัยเข้าใจวันนั้นอาจจะเป็นวันโลกาวินาศก็ได้ คือคุณดนัยใช้ลีลามือสั่นพูดติดอ่างทำเป็นตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องปูพรมแดงต้อนรับพี่น้อยทำไมต้องเกณฑ์นักเรียนให้ใส่ชุดขาวมาต้อนรับเป็นเรื่องที่เหล่าครูอาจารย์โรงเรียนวัดขนงพระเหนือคาใจกับวิธีการนำเสนอดังกล่าวท่านผู้ชมดูนะฮะมีพรมแดงและมีเด็กใส่ชุดขาว นะมีการตัดริบบิ้นโดยสามีของคุณอ้อย อาจารย์ชี้แจงว่า ไม่ได้เกณฑ์นักเรียนแต่งชุดขาวเป็นกรณีพิเศษเพราะวันนั้นเป็นวันศุกร์ และเป็นวันพระด้วยเป็นธรรมเนียมของโรงเรียนนี้ว่าวันพระนักเรียนจะแต่งชุดขาวอยู่แล้ว ส่วนเรื่องปูพรมแดนเป็นเรื่องไม่ได้ลงทุนอะไรไปแค่ขอยืมพรมจากวัดข้างโรงเรียนมาทำไป เพื่อให้เกียรติผู้บริจาคเท่าที่จะทำได้ตนเอง การให้นักเรียนมาต้อนรับพี่อ้อยเป็นการสอนให้นักเรียนเห็นเลยว่าคนคนนี้ คือตัวอย่างที่ดี นักเรียนเมื่อเป็นผู้รับที่ดีก็จะเป็นผู้ให้ที่ดี ไม่เพียงแต่แค่นั้นอนาคตอาจจะมีป้าอ้อยคนที่สองเกิดขึ้น เป็นศิษย์เก่าที่กลับมาดูแลโรงเรียนดูแลบ้านเกิด และนี่เป็นการสอนการฝึกไม่ใช่การเกณฑ์ ไม่ใช่การเกณฑ์ อย่างไอ้หมาแก่พยายามเสียดสีด้อยค่าเพราะรับงานจากทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมา ผมนี่เบื่อคุณจริงๆคุณทนายเอกมหาสวัสดิ์ คุณก็เบื่อผมเหมือนกันเมื่อว่าผมพูดอะไรว่าอยากพูดอะไรก็พูดไปก็ผมพูดนี่มันความจริงมีหนึ่งเดียวไอ้คุณพูดนี่มันโกหกตอแหลเว้ยนอกจากนี้ผนังอาคารมีภาพถ่ายของสิทธาเบี้ยบังเกิดมาร่วมพิธีโรงเรียนคุณสิทธาครับพวกครูเขาพูดถึงคุณว่ายังไงวะ พวกครูคณะครูเขาบอกว่ามั่นใจว่าจะไม่ได้เห็นทนายตั้มอีกแล้ว และกรุณาไม่อยากให้กลับมาเพราะสิ่งที่ทนายตั้มกระทำกับพี่อ้อยนั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียใจจุดทำไมคนดีๆระดับนางฟ้าเดินดินต้องมาถูกฉ้อโกง จากทนายตั้ม ที่พี่อ้อยให้ใจและไว้วางใจ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม